ตำนาน เสียงโทรศัพท์ที่ไม่มีสายเข้าในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ห่างไกลผู้คน แถบจังหวัดอาคิตะมีหญิงชราคนหนึ่งอาศัยอยู่ลำพังในบ้านเก่าๆ หลังหนึ่งเธอชื่อว่าโยเนโกะไม่ค่อยมีญาติพี่น้องมีเพียงโทรศัพท์บ้านเครื่องเก่าไว้ใช้ติดต่อลูกชายที่ทำงานอยู่ในโตเกียวคืนหนึ่งในฤดูหนาวอากาศหนาวเยือกหิมะตกหนักมาก จนไฟฟ้าในหมู่บ้านดับเธอนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นข้างเตาไฟแต่ทันใดนั้น โทรศัพท์บ้านของเธอก็ดังขึ้น ติ๊ดติ๊ดติ๊ดเธอรีบลุกไปรับสาย ด้วยความสงสัย เพราะสัญญาณควรจะดับหมดแล้วฮัลโหล ไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆอยู่ในสายเธอคิดว่าอาจเป็นสัญญาณหลอนจากระบบขัดข้อง จึงวางสายแต่ในคืนนั้น มันดังขึ้นอีกทุกๆ 15 นาที และทุกครั้งที่เธอรับสายจะได้ยินเสียงลมหายใจชัดขึ้น เรื่อยๆเหมือนคนที่เข้าใกล้ขึ้น เรื่อยๆวันที่สองความเงียบที่เริ่มแหลกสลายเสียงโทรศัพท์ยังคงดังต่อเนื่องแม้ ไม่มีไฟฟ้าเธอเริ่มเอาผ้ามาคลุมเครื่องโทรศัพท์ไว้แต่เสียงเรียกเข้าก็ยังแทรกผ่านมาคืนหนึ่งเธอรวบรวมความกล้าและตะโกนใส่สายว่า ใครกันแน่ อย่ากวนฉันอีก แล้วเสียงจากปลายสายก็ตอบกลับมาครั้งแรก ด้วยเสียงเย็นเยียบเหมือนลมพัดในสุสาน ขอเข้ามาหาได้ไหม วันที่สามประตูไม่ล็อกอีกต่อไปลูกชายของโยเนโกะพยายามติดต่อแม่จากโตเกียว เพราะรู้สึกไม่สบายใจ แต่ไม่สามารถติดต่อได้เขาจึงลางานมาที่หมู่บ้าน เมื่อไปถึงเขาพบว่าโทรศัพท์หลุดจากกำแพงพังเป็นชิ้นๆ และแม่ของเขานั่งอยู่ในห้องรับแขก ดวงตาจ้องตรงไปยังผนังว่างเปล่า เธอกระซิบเบาๆว่า เขาอยู่ในสาย เขาเข้ามาแล้ว หมายเหตุจากคนในหมู่บ้านมีคนพยายามสืบว่าคือเสียงของใครกันแน่ต่อมามีเรื่องเล่าลับๆ ว่าบ้านของโยเนโกะเคยเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าร้างที่เคยมีพิธีสื่อสารกับคนตาย ผ่านกระดิ่ง และสายเชือกพอเปลี่ยนมาเป็นยุคเทคโนโลยีสายวิญญาณ เหล่านั้นก็เปลี่ยนเป็นสายโทรศัพท์ แทนคำเตือนใครก็ตาม ที่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ในเวลาที่ไม่มีสัญญาณไม่มีไฟฟ้าหรือไม่มีเครื่องอยู่ตรงหน้า และได้ยินเสียงหายใจจากปลายสาย ห้ามพูดว่า ใคร เพราะเขากำลังรอคุณเปิดประตูให้กดติดตามไว้เลย เพราะเรื่องหน้าคุณอาจเคยไปมาแล้ว แค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้อง งอเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น